ครับไปทางนู้นครับไปทางนู้น โอ้โหหนุ่มน้อยของคุณยายรดน้ำ ต้นไม้อะรดเลยลูกรดโอ้โห เก่งที่สุด ไหนดูคนเก่งสิ โอ้โหเก่งมากเลยครับโนโน กูกู โอ้โหหลานชาย โน่รถทางนี้ลูกรถทางนู้นนู่นเห็นไหมเห็นไหมหนู นั่นนะอะ ยิงไป เดินไปเดินยิงยิงยิงนี่ โอ้โหเก่งที่สุด มาคุณยายถามให้มาคุณยายช่วยมา โอเคน่ะยิงโอ้โห นี่ค่ะหลานชาย เก่งมากเลยลูกโอ้โห ที่สุดของที่สุด จ้าเอ อืออือ อานูนู นั่นไงรดน้ำเอาเอาแล้ว เอาแล้วน้ำกับเด็กของคู่กัน โอเคนั่นแหละไปแล้วนั่น ไปแล้วนั่นโอ้โห โอ้โห ทางนู้นไม่มีต้นไม้ลูกทางนี้ครับเด็กทางนี้เด็กคุณยายสอนมา นี่เห็นไหมเห็นไหมนี่ โอเคครับ โอ้โหเก่งจริงๆ โอเค ครับ โอ้โหเก่งที่สุดหลานชายเช้านี้ นี่ค่ะรดน้ำทำแบบนี้ลูก รดรดทำแบบนี้ ขยับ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  ให้มามีดู ขยับขยับให้คุณมามีดู ไหนหนุ่มน้อยใส่ชุดนอนตื่นแต่เช้ารดน้ำผัก ขยับสิลูกสาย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  สายแบบนี้ สายแบบนี้ นี่ต้นกล้วยนี่ อันนี้ต้นกล้วยเห็นไหมต้นกล้วย นี่ต้นคะน้าโตโต ต้นมะพร้าว เอาแล้วเล่นน้ำแล้วอ่ะเดี๋ยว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 อ่ะรดน้ำสิลูกอ่ะอ่ะ อ่ะคุณมามีดู รดรดรดสายลูกสายสายสาย สายแบบนี้สายสาย เออต้นอินทผลัมอู้ อู้ต้นอินทผลัมอู้ โอ้ โอ้ยยิงเลยเอ้า โอ้โหเก่งมาก bye bye มามีก่อนจุ๊บจุ๊บมามีก่อนจุ๊บจุ๊บมามีก่อนจุ๊บ ป้าป้าด้วยป้าป้าด้วยจุ๊บจุ๊บป้าป้าด้วย
เล่นน้ำ
จุ๊บป้าป้าก่อนจุ๊บจุ๊บป้าป้าก่อนโนเอล จุ๊บป้าป้าด้วย เออเก่งจังเลยขอบคุณครับ เก่งที่สุดเดี๋ยวน้องรดน้ำผักก่อนนะ เรียกป้าป้าก่อนเรียกป้าป้ามามีก่อนเร็ว
มามี
ป้าป้าด้วย
มามี
ขาป้าป้าด้วย เรียกป้าป้าด้วยป้าป้า
เอ้ย
เรียกป้าป้าด้วย
น้ำ
โนโนเรียกป้าป๊าด้วยครับ ไม่สนเลย สนใจน้ำน่ะ โอเคโอ้โอเปียกแล้วลูก bye bye มามีก่อน bye bye ป๊าป๊าด้วย ป๊าป๊าด้วยป๊าป๊าด้วย bye จุ๊บจุ๊บโอเค แข็งแรงมากเก่งเก่ง bye เดี๋ยวคุณยายปิดโทรศัพท์ก่อน bye จุ๊บ รถรถ โอ้โหเก่งจริงๆเลยวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ เดือนมีนาคมสองห้าหก ห้าค่ะหลานชายสุด หล่อทูตสวรรค์น้อยๆของคุณยายช่วยรดน้ำนี่ค่ะ เก่งมากเลยมาบ้านสวนนั่นเล่นเล่นน้ำด้วยรดน้ำด้วยอะ อ่ะรดดีๆลูกสายสิสายยังไงสายสายสิ สายอ่ะอ่ะ รดที่โคนด้วยลูกรดที่ใบรดที่โคนด้วยครับ น้องรดที่โคนด้วยลูกคนดีไหนดูชิ รดยังไงรดแบบนี้ อี ป่ะป่ะป่ะ นี่แบบนี้ครับแบบนี้ป่ะเดิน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 สิลูกเดินไป นี่รถแบบนี้ครับนี่ เดินมานี่ รถแบบนี้ครับคนดีนี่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 ดูดูคุณยายสอน นี่แบบนี้ครับนี่เอารถเลย อ่ะรถลูกรถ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 ทำ
ไม่เอาครับ
ครับอ่ะรถรถอ่ะ อืมเอาเอา จะทำเองนู่น นู่นเอา โอ้โหดูฝีมือดูดูตา ตาจ้องโอ้เอาเอาจ้องที่ต้นไม้เอาดูสิคะนี่ ฝีมือเขานี่นี่ โอ้โห ได้หนุ่มน้อยมาช่วย งานคุณยายโอ้โหสุดยอด โอ้โหเก่งจริงๆโอ้โห ไหน ยิ้มให้คุณยิ้มหวานให้คุณหมามีก่อนแล้วยิ้มหวานหวานก่อน อียิ้มให้ป๊าป๊าด้วยเออยิ้มหวานโอ้โห โอ้โหสุดยอดจริงๆฝีมือ อือหือ bye bye ก่อนเร็ว bye bye ด้วยคุณยายจะหยุด โนโน่ bye bye ก่อนลูก
บาย
bye bye จุ๊บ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 
บ๊ายบาย
โอ้โหเก่ง มากขอบคุณครับ นี่ค่ะชมต่อเนื่องค่ะนี่ค่ะ หลานชายมาหาคุณป่าปีแล้ว ดูคุณป่าปีตัดหญ้าแล้ว
Pitatia, papi coupe le gazon. Il coupe les herbes. Hein? Hein oui. Oh, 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 oh. Mani, mani, mani.
สวัสดีครับ
Viens ici, viens, viens, viens. Viens. สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Bonjour.
ไปไปหาคุณป่าปี
Allez. Mais mani, mani, mani.
อ๋อ the skill the skill your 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 machine
Oui, oui.
the skill your machine โอเคโอเคดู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 คุณป่าปี้ทำงาน เห็นไหมป่าปี้หันหน้ามา น่ะเห็นไหมคุณแบบพี่ทำงานเห็นไหมลูก นี่คุณแบบพี่ทำงานเห็นไหม โอ้โหคุณแบบพี่เก่งมากเลยเห็นไหมครับ โอ้โหวันนี้มีสองหนุ่มนะคะบ้านสวนทรงรัก มีทูตสวรรค์ตัวโตกับทูตสวรรค์ตัวน้อย <laughs> หนุ่มน้อยกับหนุ่มโต ไหนดูซิหนุ่มน้อยอยู่ไหน
เอาไปน้องน้องเลย
ปะปี้อุ้มหน่อย
อุ้มหน่อย
อ่ะปะปี้อุ้มหน่อยครับ
เจ๊ เจ๊
ปะปี้อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้ม
<laughs> Viens, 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 viens. Viens, papi, viens.
เดี๋ยวตกน้ำลูก
No. Viens.
เดสกิร์
Regarde.
darling เดสกิร์อะต่ออะต่ออะต่อ
Viens.
โอเคโอเคปะปี้อุ้มแป๊บหนึ่ง
Viens. Voilà. Um.
อุ้มแป๊บหนึ่งครับมา
Um.
เบาๆอุ้มหน่อยครับนี่ไหนหันมาสิคุณยายถ่ายวิดีโออยู่
โอ้อยู่กับคุณปาปี้
เอเอ สองหนุ่มเอ๊
เอ๊ะเอ๊ะ
หล่อจังเลย โอ้โห
โอ้ปลา
มีนกด้วยอุ้ยนกบินอุ้ยนกบิน
โอ้นก
อู้ นกบินที่บ้านสวนเรา
นกนก
นกลูกนกโอ้โหนก
ไปบางคุณนง
อายะอุ้ยหนุ่มน้อยกับหนุ่มหล่อสองคน
ลม ลม
นาย
เอาอะไรลูก อ๋อเอานมมามัมอ๋อ
นม
milk
นมอยู่ที่นู่น
อ๋ออีคอหาปาปี because we want to drink milk ป่ะ เราไปดื่มนมกันโอเค
ดื่มนม
bye bye ก่อน
บายบาย
bye bye ทุกคน
บายบาย
สวัสดีครับก่อนแล้ว
ครับบายบาย
สวัสดีครับด้วย no no สวัสดีครับสวัสดีครับ
จุ๊บจุ๊บ สวัสดีครับ
สวัสดีครับรอรออู้อู้
โอ้
อู้
โอ้โอ้
อู้ อู้
โอ้
อู้
โอ้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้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  สวัสดีครับ